สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ผลสะเทือนการเมืองต่อประชาธิปัตย์ จริยธรรมกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ไม่ว่ากรณีอันเกี่ยวกับนายปรินทร์ พานิชภักดิ์ ไม่ว่ากรณีอันเกี่ยวกับนายสกลที ภัททิยกุล ล้วนเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ล้วนแยกไม่ออกไปจากประชาธิปัตย์ สัมพันธ์กับจริยธรรมในทางการเมือง สัมพันธ์กับกระบวนการในการเคลื่อนไหวทางการเมือง เพียงแต่ในกรณีของนายปรินทร์เน้นอย่างหนักแน่นไปในเรื่องของการคุกคามทางเพศ เพียงแต่กรณีของนายสกลทีเน้นอย่างหนักแน่นไปในทางเรื่องของการจับตาย คำถามมีได้อยู่ที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์มีท่าทีต่อกรณีของนายปรินทร์ พานิชภักดิ์ต่อกรณีของนายสกลทีอย่างไร ประการเดียวหากยังเป็นคำถามต่อเจ้าตัวอันเป็นเจ้าของเรื่องด้วย กล่าวในทางสังคมระหว่างจริยธรรมในด้านการคุกคามทางเพศ กับจริยธรรมในทางด้านการมุ่งร้ายหมายชีวิตถึงขั้นให้มีการจับตาย ต่อปรปักษ์ในทางการเมืองอะไรรุนแรงร้ายกาจกว่า เป็นคำถามต่อนายปรินทร์ ต่อนายสกลที และต่อพรรคประชาธิปัตย์โดยตรง ในฐานะที่นายปรินทร์เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคและเพิ่งได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์ ถามว่าผลสะเทือนอันอื้อฉาวเช่นนี้จะโยงไปยังคะแนน และความนิยมของนายสุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์หรือไม่ เช่นเดียวกันกับในกรณีของนายสกลที ภัททิยกุล เมื่อปรากฏหลักฐานอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนถึงการแซะอย่างรุนแรงต่อชะตากรรมของนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.รายจุดคนกรุงเทพมหานครจะคิดอย่างไร ในเมื่อต่อมานายสกลทีเปิดความสัมพันธ์กับคอสช.กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระทั่งได้บำเหน็จทางการเมือง และวันนี้ก็อาสาเข้ามาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้กับคนกรุงเทพ ไม่ว่าจะมองจากมุมของศาสนา ไม่ว่าจะมองจากมุมของการเมือง กรรมอันเป็นการกระทำของนายปรินทร์ กรรมอันเป็นการกระทำของนายสกลที ย่อมมีผลสะเทือน คำถามในทางจริยธรรมจึงเป็นเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์ยากยิ่งที่จะหลีกเลี่ยง ความรับผิดชอบได้พ้น คำตอบจะอยู่ที่การตัดสินใจในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ความคืบหน้า เพื่อไทยเหน็บป้อม ไม่เคยมีป้าย ดันโผล่จังหวะวิกฤตสามปอ เชื่อหวังฟลุกขึ้นนายก สิบสี่ เมษายน นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ขึ้นป้ายอวยพรวันสงกรานต์ในถนนเส้นหลักทั่วประเทศว่าพลเอกประวิตรขึ้นป้ายผิดที่ผิดเวลา คิดช้าไม่ทันการ อยู่มาตั้งเกือบแปดปี ผ่านเทศกาลสงกรานต์มาแปดครั้ง ไม่เคยมีป้ายห่วงใยประชาชน ดันมาขึ้นป้ายช่วงจังหวะ ที่ถูกจับตามองว่ากำลังเผชิญกับวิกฤตความสัมพันธ์ของเครือข่ายอำนาจสามปอ พลเอกประวิตรอาจหวังฟุกได้ขึ้นเป็นนายก หากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่ต้องดูบริบทให้ครบถ้วน รอบด้านด้วยว่าประชาชนจะยอมรับได้หรือไม่ พลเอกประวิตรปล่อยโอกาสทองตอนศึกอภิปราย ไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วให้หลุดมือไป ที่จะปล่อยให้สสโหวตคว่ำ พลเอกประยุทธ์กลางสภาการมาขึ้นป้ายหรือมาทำอะไรในตอนนี้คงไม่ทันแล้ว สนิมเกิดแต่เนื้อในตน ไม่มีใครทำให้สามปอมีปัญหานอกจากสามปอด้วยกันเอง สามปอไม่กินเส้น กินเกาเหลาว่าหนักแล้ว แต่ถ้าถึงขั้นกินเกาเหลาคนละร้าน ถือว่าหนักมาก ไม่มีใครบังคับให้พลเอกประวิตรขึ้นป้าย แต่การเลือกกระทำการดังกล่าวอาจมีเจตนาเล็งเห็นผลว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง พลเอกประวิตรพร้อมเป็นนายก เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ต้องมีภาระเข้าไปรื้อถอนป้ายที่ไม่ได้ขออนุญาต ติดของพลเอกประวิตร ในขณะที่มีภารกิจมากในช่วงเทศกาล การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการคิดที่ผิดที่ผิดเวลา คิดช้าไม่ทันการของพลเอกประวิตรและประชาชนได้ประโยชน์อะไร นายอนุสรณ์กล่าว ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณอวยพร คนไทยวันสงกรานต์ผ่าน เอ อาร์ ขอให้เป็นปีที่มีความสุขสักที คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อว่าทักษิณชินวัตรระบุข้อความสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จากที่ได้เล่าถึงเทรนด์ของเทคโนโลยี เอ อาร์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ใน Clubhouse ไปเมื่อวานวันนี้ผมจึงขอนำเทคโนโลยี เอ อาร์ แบบง่ายๆ มาส่งคำอวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยในวันสงกรานต์ด้วยนะครับ หลายคนที่ถามกันมาว่าเมื่อไหร่จะได้เจอผมกับนายกปู เทคโนโลยี เอ อาร์ จะทำให้เราใกล้ชิดกันขึ้นเหมือนได้อยู่ด้วยกัน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ผมมีความตั้งใจที่จะส่งคำอวยพรและกำลังใจให้กับพี่น้อง ซึ่งทุกคนนั้นสามารถเปิดรับคำอวยพรได้ทุกที่ในประเทศไทย และหากใครต้องการถ่ายรูปคู่กับผม เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถเจอกันตัวเป็นๆได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนภาพหรือกดลิงก์นี้ได้เลยครับ และในอนาคตผมกับนายกปูจะเอาเทคโนโลยี เอ อาร์ ในรูปแบบอื่นมาให้คนไทยได้ทดลองใช้อีก โปรดติดตามนะครับ สำหรับคำอวยพรของคุณทักษิณผ่าน เอ อาร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีภาพเคลื่อนไหว ระบุขอให้น้ำสงกรานต์ชำระล้าง ความสิ้นหวัง ความหมดหวัง และโรคระบาดที่ก่อกินหัวใจคนไทยให้ผ่านพ้นไปจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ปีใหม่เป็นปีที่มีความสุข สักที ความคืบหน้าล่าสุด วันชัยเชื่อฝ่ายค้าน ชิงยื่น ซักฟอกเร็ว บล็อก ประยุทธ์ ยุบสภา สิบสอง เมษายน นายวันชัยสอนสิริ สวให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคร่วมฝ่ายค้าน มีท่าทีจะเลื่อน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง จากเดิมที่ประกาศจะยื่นทันทีเมื่อสภาเปิดสมัยประชุมวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมว่า เชื่อว่ามีนัยยะทางการเมือง และต้องการชิงไหวชิงพริบในการเปิดเกมทางการเมือง เพราะท่าทีของฝ่ายค้านไม่ต้องการให้รัฐบาลรู้ความเคลื่อนไหวว่าจะยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อใด เนื่องจากกังวลว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อาจชิงยุบสภาหนีก่อนหน้านี้ได้ นายวันชัยกล่าวว่า ขณะนี้มีกระแสการประเมินในกรณีฝ่ายค้านอยากให้รัฐสภาทำร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับให้แล้วเสร็จก่อนเพื่อความปลอดภัย เพราะหากร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ใช้เลือกตั้งไม่เสร็จเกิดยุบสภาไม่มีสภาผู้แทนราษฎรอาจเกิดปัญหาวิกฤตการณ์ทางกฎหมายได้ขณะเดียวกันรัฐบาลชุดปัจจุบันจะอยู่เป็นรัฐบาลรักษาการยาวนาน เพราะคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่กล้าที่จะจัดการเลือกตั้ง ผมเชื่อว่าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติเร็วเพื่อบล็อกไม่ให้นายกชิงยุบสภา อีกทั้งร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญมีเวลาทำให้แล้วเสร็จ ส่วนที่บอกว่าจะไม่ยื่นทันที เป็นเกมลวงซึ่งกันและกัน ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการพรรคเพื่อไทยแย้ม สิ้นเดือนเมษายน นัดพรรคร่วมฝ่ายค้าน หารือยื่นซักฟอก ที่พรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ทันทีที่เปิดสภาเลยหรือไม่ ว่าสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน เราจะมีการนัดประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้งหมดเพื่อสรุป เดิมเราเคยคุยกันมาแล้วว่า เปิดประชุมสภามาแล้ว ยื่นเลย หรือจะพิจารณากฎหมายที่ค้างอยู่ ให้แล้วเสร็จก่อน ปรากฏว่ามีอยู่สองความคิดเห็น ดังนั้นเราจึงนัดคุยกัน เมื่อถามว่ามีแผนที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อให้นายกประกาศยุบสภาไม่ได้หรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าเราเน้นข้อมูลที่จะอภิปรายมากกว่า เรามั่นใจทุกครั้งว่าการอภิปรายจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็ทำได้ดี สังเกตว่าหลังจากที่เรายื่นอภิปรายไปนั้น การเมืองมีการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน คิดว่าเมื่อได้ข้อยุติช่วงปลายเดือนแล้วจะยื่นทันที